สนับสนุนโดยเบเน่พลัส บายเบเนฟิตโปรตีนโปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการตำรวจน้ำ นำโดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชและคณะผู้บัญชาการ สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำชุดปฏิบัติการที่ 3 ภายใต้ศูนย์ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับน้ำมันเชื้อเพลิง ตรวจสอบเรือต้องสงสัย2ลำในทะเลหน้าชายฝั่งจังหวัดนราธิวาส จนสามารถจับกุมชาวเวียดนามรวม 15 ราย ที่ลักลอบเข้ามาทำการประมงในน่านน้ำไทยโดยผิดกฎหมาย การปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 เวลาประมาณ 18 นาฬิกา ขณะเรือตรวจการปทุมวัน 2 ออกลาดตระเวน ได้พบเรือประมง 2 ลำมีพฤติกรรมน่าสงสัย จึงแสดงตัวขอตรวจค้น แต่ลูกเรือไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้ และไม่สามารถแสดงเอกสารใดๆได้ เจ้าหน้าที่จึงควบคุมเรือกลับเข้าฝั่งเพื่อตรวจสอบโดยละเอียด จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเรือทั้งสองลำเป็นเรือไม้สีเขียวไม่แสดงทะเบียน หรือเครื่องหมายแสดงสัญชาติชัดเจนว่าเป็นเรือเวียดนามที่ลักลอบเข้ามาทำการประมงในน่านน้ำไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต และไม่มีเอกสารประกอบการทำงานหรือตัวตนแต่อย่างใด พร้อมของกลางเป็นสัตว์ทะเลทั้งปลาและปลิงทะเลจำนวนมาก กลุ่มผู้ต้องหาทั้ง 15 รายถูกตั้งข้อหาหลายกระทงรวมกว่า 10 ข้อหา เช่น ลักลอบเข้าประเทศโดยผิดกฎหมาย ทำการประมงในน่านน้ำไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต ใช้เรือไร้สัญชาติ ไม่มีใบอนุญาตควบคุมเรือ ใช้เครื่องวิทยุโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยเฉพาะผู้ควบคุมเรือทั้งสองราย ยังถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติม กรณีนำพาหนะเข้าราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านการตรวจของเจ้าหน้าที่ ผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพโดยสมัครใจ และถูกนำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายที่สภ.เมืองนราธิวาส พร้อมตรวจยึดเรือ2ลำและสัตว์ทะเลทั้งหมดไว้เป็นของกลาง
ดูความปลอดภัยด้วยวนดูความปลอดภัยก่อนขึ้นชาร์จด้วย ตรวจดูว่าลักษณะเรือ มีคนอยู่ตรงไหนบ้าง ก่อนจะขึ้นชาร์จ
ยืนอย่างนี้ได้อะ
เรือลิฟต์ดูความ ให้มันไปนั่งหัวเรือเลยให้มันนั่งหัวเรือเลย
ทราบเรือ518วิ่งขึ้นไป cover เรือเล็ก